สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็ มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางนะคะ หวยหุ้นนิเคอีค่ะทุกคนเช้าบ่ายวันที่ 12 มีนาคม 2567 เด้อค่ะพี่น้องวันอังคารนะคะทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะทุกคนคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะพี่น้องคะ แนวทางที่ใจจัดทำขึ้นนี้คือการเจาะเด่นวิ่งรูดแยกแต่ละรอบนะคะทุกท่าน ถ้าพี่น้องบ่มักนะคะทุกคนก็ให้รอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางที่ท้ายคลิปได้นะคะทุกคน สถิติก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันกับตัวเด่นที่ใจให้นะคะทุกคนแต่ว่า เลขเด่นประจำวันสามารถใช้ได้ทั้งวันเนาะพี่น้องมีมือเข้ามีมือหลุดคือกันเด้อพี่น้องเด้อ มาดูวันที่11ก่อนนะคะทุกคนเข้าหรือหลุดเนาะพี่น้อง วันที่11นะคะจะให้เด่นรอบเช้า8และ7เด่นรอบบ่าย9และ8ค่ะทุกคนวันนี้คู่ตัวเด่นไม่มาเลขเด่นประจำวันบ่มาพี่น้องมาตั้งแต่วิ่งหลุดนะคะทุกคน รอบเช้านะคะบนมา410ล่าง84นะคะทุกคนเข้า8นะคะเข้าคู่ตัวไม่เด่นเนาะพี่น้อง8448นะคะทุกคนรอบบ่ายนะคะให้9และ8บนมา049ล่าง45เนาะพี่น้องเข้า49 94เด่นแยกมา9นะคะทุกคนเด่นประจำวัน2และ7วันที่11หลุดนะคะทุกคน ไปพี่น้องไปรุ่นต่อวันที่12เด้อค่ะพี่น้องเด้อมีเข้ามีหลุดทุกมื้อนะคะทุกคน ใจแอดมินเองนะคะทุกคนอยากให้เข้าทุกวันเนาะพี่น้องแต่ว่ามันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ ใจต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ทั้งคอมเมนต์ทั้งกด รับชมทั้งกดไลค์ให้นะคะทุกคนขอบคุณมากๆนะคะที่มาส่งกำลังใจให้นะคะทำให้แอดมินมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะทุกคน มาต่อค่ะพี่น้องวันที่12นะคะทุกท่านค่ะวันนี้นะคะ ใจ หาแนวทางมาได้เด่นอยู่ที่6และ5เนาะพี่น้อง6นะคะ61 60 63 68 64 69ค่ะพี่น้อง5ค่ะ56 51 58 50 53 54ค่ะพี่น้องคะ เด่นรอบบ่ายค่ะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่1และ0ค่ะทุกคนมาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ16 15 18 13 14 19ค่ะทุกคน0ค่ะพี่น้อง01 06 05 03 08 09นะคะทุกท่านค่ะประมาณนี้นะคะทุกคนมากระตามเด้อพี่น้องไม่ชอบก็ให้ผ่านนะคะทุกคนมาดูคู่ตัวเด่นนะคะ6 5 1 0 6 1 6 0 5 6 5 1 5 0 1กับ0รอบบ่าย16 15 01 06 05นะคะนี่คือคู่ตัวเด่นนะคะทุกท่านระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะชอบคู่ไหนให้ไปกับทุกคู่เด้อพี่น้องทีนี้นะคะทุกคนเรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ ใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ทุกท่านดูอีกทีให้เหลือรอบละ4คู่เด้อค่ะพี่น้องบางวันก็ติดคู่ตัวเด่นบางวันก็ไม่ติดนะคะทุกคนแล้วแต่ชอบนะพี่น้องเลขเด่นประจำวันอังคารนะคะอยู่ที่เลข3และเลข8เบิ้ลประจำวันคือ33นะคะนี่นะคะเลข3และเลข8นี้ FC ทุกท่านสามารถวิ่งรูดได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบนะคะทุกคนแต่ว่าวันอังคารดวงใจไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่เนาะพี่น้องเบาๆก็ได้นะคะพี่น้องเบาๆไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มาดูนะคะเด่นรอบเช้าอยู่ที่6และ5เด่นประจำวันอยู่ที่3และ8เป็น63 68ค่ะพี่น้องไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะทุกท่าน5ค่ะ53 58 58 53เนาะพี่น้องเนาะ1กับ0รอบบ่ายและเลขเด่นประจำวัน3กับ8นะคะทุกคนเป็น13 18นะคะทุกคน0ค่ะทุกคน03 08ประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะ เป็นยังไงบ้างคะชอบไหม สำหรับ FC ท่านไหนนะคะทุกคนชอบคู่ที่ไม่ใช่คู่ตัวเด่นนะคะ FC ก็สามารถเลือกได้เลยนะคะพี่น้องแล้วตามักนะคะหรือว่า FC ท่านไหนมีตัวเลขตัวอื่นในใจก็สามารถ หยิบจับมาใช้ได้เลยนะคะทุกคนค่ะทุกท่านค่ะสำหรับหวยหุ้นนิเคอินะคะวันที่ 12 มีนาคม 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขๆมันๆสุขผู้สุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ